เบิ่งติล่ะครับ สั่งว่าก่อนสิกินข้าวให้แล่นเล่น ผมก็ลืมถ่ายคลิป ให้แล่นเล่นก่อนครับ จั่งสิมากินข้าว โอ้ย บ่ละปวดหัว หมาเอฟซีเป็นบ่ครับ เมื่อยแล้วบ่ลูก คันเมื่อยก็ฟ้าวมานั่งเด้อ นิมนต์มานั่ง นิมนต์มานั่งกัน เอาคักๆ โลด <laughs> เบิ่งโลดครับ หมาเอฟซีเป็นคือผมบ่ครับ ปวดหัว แล้วละบ่ลูก แล้วละบ่ เพราะกันแล้วก็มานั่งหน้าไว้ ไว้ พ่อสิอบรมไว้ เอาเลย หยอกกันให้มันแล้วไป ทำหยอกกันก่อนครับ สั่งแล้วก็มันลวง กะว่าเมื่อยแล้วก็เข้ามาโลดเด้อบาดเนี่ย มาเข้าประจำที่ ของทองแดงอยู่ในเด้อ ของทองดำอยู่นอกเด้อ มึงจื่อเอาเด้อ คันเมื่อยแล้วก็ฟ้าวมานั่งนี่ไว้ นะ ได้ที่แล้วมันบอกได้ที่ก็มาเร็ว เอาให้เมื่อยก่อน สั่งโดนพอครับ <laughs> โอ้ย คนละเงิน แล้วละบ่ลูก พากันหยอกแล้วละบ่ คันหยอกแล้วก็ฟ้าวเข้ามา พ่อสิคนไว้ท่านี่ โอ้ย เทวดาน้อยทั้งสององค์ ดีอยู่ครับ มันบ่ตายย้อนเอฟซีครับ แม่เพิ่นก็พู้นอยู่สหรัฐกับอันอยู่สิงคโปร์ครับ อยู่สิงคโปร์ที่ครับ เปเพิ่นหลาย <laughs> เปลูกเพิ่น <laughs> กับอันนั้นครับ อยู่สุราษฎร์ ซื้อแต่เขามาให้เพิ่นกิน อันคุณแม่น่าจี เอ้ย นั่งก่อน นั่งคอยก่อน กับน้องแอม เพิ่นจะไปใช้ผู้น้องแอมบ่เห็น นั่งก่อน นั่งก่อน มา มาพี่ มาพี่ บาดเขาสิกินนี่ไว้ ฟัง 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 เร็ว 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 คันนั่งหั้นบ่ได้กินได๋ พ่อบ่ให้กินได๋ คันอยู่หน้านี่ได้กิน เอาทองดำมานี่ ทองดำ ทองดำมานี่ลูก มาเร็ว เร็ว เร็ว ลุก ลุก ลุกมานี่เร็ว ทองดำ ทองแดงมา เอาทองแดงมานี่ เอานั่งลง นั่งลง เก่งมาก ทองดำมานี่ ทองดำมานี่ ลุก ทองดำ มาเร็ว มานี่ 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 มานี่เร็ว มานี่เร็ว มึงนั่งหั้นกระดัง ปล่อยมันซะ จังว่ามันบ่เข้าเนี่ย นี่มันปึก <laughs> อ้าว ฟัง ฟัง ทองแดง ลุก ลุก พอแถวเลย พอเรียบร้อยแล้ว พอ มานั่งนี่ มาใกล้ๆ นี่ มา มาใกล้ๆ นี่ มา มาใกล้ๆ ดีกว่า อ้าว เธอมา นั่งลงลูก นั่งลง นั่งลงครับ นั่งลง เก่งมาก เอาหอมแก้มโชว์ ปึ๊ด จับ อ้าว ไอ้ดำ มาหอมแก้มเร็ว เก่งมาก เอ้ย จังบุญ เอามานั่งนี่ ดำ มาลูกมา มันจะมาน่าเกลียด เอามาลูกมา มา มันงอนอีหยังลูกครับ เอาแดงเฮาสองคนก็ได้ เอาฟังเด้อลูก เอาพ่อจะนับเด้อ ไอ้ดำนั่งลง ทางนั้นนั่งลง นั่งลง เป็นระเบียบลูก เป็นระเบียบ เร็ว เป็นระเบียบ เก่งมาก บ่ได้โง่นะครับ ไปนั่งไกลโพด <laughs> เอา เดี๋ยวเอฟซีจะมาเห็น เอา ไปนั่งไกลโพดครับ สั่งได้อยู่ เอ๊ะ ทองดำ ฟัง ฟัง ฟังพ่อด้วย เอาเด้อครับเด้อ นับหนึ่ง ก็อย่าเฮ็ดหน้าสงสัยติแล้ว เอาใหม่